เรียนผู้อาวุโส และสมาชิกชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์ทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในวันสงกรานต์ และเป็นการต้อนรับปีใหม่ไทยอีกด้วย สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ วาระครบรอบนี้สีสมัย ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นอกจากเป็นการ ขอพรจากผู้อาวุโสเพื่อเป็นสิริมงคลแล้ว ยังมีโอกาสให้ลูกหลานได้แสดงความเคารพต่อบุพการีและผู้มีพระคุณเพื่อขอโทษ ต่อสิ่งที่ล่วงเกิน ทั้งกาย วาจาใจ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง และเพื่อได้ อนุรักษ์สืบสานประเพณีของไทย ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณ ต่อจากนี้จะเป็นการขอขมาต่อผู้สูงอายุ ขออนุญาตกล่าวนำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับผม กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาพัง
วินาศตุ
วินาศตุ
เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากนั้นเดินเรียงแถว เพื่อรดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุ เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมรองศาสตราจารย์ดรรงค์มาร่วมกิจกรรมของชมรมชมรมแล้วนะ Sunday ครับ Sunday ครับชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์ ซึ่งเป็นชมรมที่จัดตั้งมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ เป็นคนที่ไม่ใช่อยู่ในชุมชนนี้อยู่ทั่วมา มาร่วมกันกินกาแฟยามเช้าประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงของวันอาทิตย์ทุกวัน และวันนี้เนื่องเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ไทย ชมรมก็จัด ให้มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เป็นการขอพรเป็นการแสดงออกซึ่งเคารพสักการะผมก็เป็นคนหนึ่งที่จะมาร่วมด้วยครับ
ขอบคุณนะคะที่มาร่วม รดน้ำกับพวกเรานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
สวัสดีครับตัวตัวรุ่นครับ
การสรงน้ำพระ และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไปด้วยดี ในนามของชมรมอาทิตย์มิตรสัมพันธ์นครศรีธรรมราช ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ทางชมรมจัดกิจกรรมต่างๆ ผมอยู่ในชมรมนี้ประมาณ สิบหก ปี สมาชิกในชมรมมีหลากหลายอาชีพ ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเกษียณ ทหาร ตำรวจ ผู้กับ ผู้การ ผู้อำนวยการของหน่วยงานต่างๆ ทั้งของรัฐและของเอกชน ผู้การแบงก์ รวมไปถึง นักกฎหมาย ทนายความ หน่วยงานช่างสาขาต่างๆ ตลอด ไปถึงพ่อค้าประชาชน สิ่งที่เราได้มากที่สุดคือมาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน เราอยู่กันแบบพี่น้อง มีอะไรช่วยเหลือต่อกัน และที่สำคัญชมรมนี้ไม่มีหัวโขน ไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะอยู่กันแบบเสมอภาค ส่วนใหญ่กิจกรรมของชมรมเราจะทำงานให้กับส่วนรวม มาเป็นหลัก และอีกสิ่งหนึ่งที่ทางชมรมนี้ไม่เหมือนที่อื่น คือไม่เก็บเงินค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้น ใครจะเข้ามาเมื่อไหร่ ใครจะออกเมื่อไหร่ ไม่มีเงื่อนไขใดๆผูกพันต่อกัน การที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกแค่เอาใจมาอย่างเดียวก็อยู่กันได้แล้วครับ ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จร่วมกัน วันนี้รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ด้วยรักและผูกพันกับผมนายสุคนสันติวรกุล ประธานชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์นครศรีธรรมราช เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ไม่หมากไม่หมาก เชียงร้อยนะ เอามาเดี๋ยวตอนนี้ เอามาเดี๋ยวก็อยากจุ่มมาได้ไหมผม
นี่ค่ะ เลี้ยงมาเนี่ยไม่ใช่โซ่วอนนะแต่ว่าเขาให้ฟรีจ้า ค่ะข้าวไรเบอรี่